สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ รู้สึกตัวเองว่าร่างกายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ก็น็อกไปนะ ก็เลยแบบโอเค ขอฟื้นร่างกายสัก1อาทิตย์เต็มๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็เริ่มออกทำงานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคน ไปดูกันว่า1วันดาวทำอะไรและไปที่ไหนบ้าง ไปกันเลย เริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะ นะคะก็ที่นี่นะคะเป็นที่แรกนะคะที่ดาวมานะคะ ก็วันนี้ก็มาคุยงานกับลูกค้าก่อนนะคะ ก็แถวคลองหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวยังไงแล้วนะคะ ลูกค้ารอแล้ว ดาวขอไปคุยงานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ว่าสถานที่ต่อไปดาวจะไปไหนบ้าง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งที่นะคะ แล้วก็ ที่ต่อไปจะไปที่ไหน เดินทางต่อกันเลยดีกว่า ร้อนมาก เดินทางกันต่อค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งที่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ออกจาก ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงนะคะ เพื่อที่จะไป สำนักงานประกันสังคมนะคะ จังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะ ก็ช่วงนี้จะไปนนท์บ่อยนิดนึง เพราะว่า ก็ลูกค้าย้ายที่ตั้งนะ ก็ มันมีหลายหน่วยแล้วก็คือหลายงานมากที่เราจะต้องไปติดต่อนะคะสำหรับ การเปลี่ยนย้ายที่อยู่ของบริษัทนะคะก็ต้องติดต่อตั้งแต่สรรพากร กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะแล้วก็ ถ้าสมมุติว่า มีประกันสังคมด้วยมีลูกจ้างด้วย อีกที่หนึ่งที่เราก็ ที่สุดท้ายที่เราก็ต้องไปก็คือนี่แหละที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ย้ายที่ตั้งแต่ ย้ายที่ตั้งที่เดียวแต่ เดินทาง เพื่อ ไปดำเนินการเนี่ย หลายรอบมากบอกเลยหลายรอบหลายหน่วยงานมากนะคะทุกคนเดี๋ยววันหลังดาวจะมาบอกว่า ขั้นตอนของการย้าย ที่ตั้งสำนักงานนะคะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะถ้าใครอยากรู้ก็ คอยติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะก็ ว่างช่วงไหนเดี๋ยวดาวก็จะทำคลิปบอกให้นะคะก็ตอนนี้นะคะก่อน แต่ที่สำคัญตอนนี้คือ ใกล้เที่ยงแล้วนะคะเดี๋ยวหาร้านค้ากินข้าวก่อนนะ ฮัลโหลก็ตอนนี้ติดเที่ยงนะคะก็ ก่อนที่จะไปทำงาน ที่ต่อไปนะคะก็แวะกินข้าวกันนิดนึงนะก็ตอนนี้แวะที่ปั๊มปตท.นะคะ ก็เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะ กองทัพเดินด้วยท้อง นี่ก็จะเป็นร้านประจำของดาวเองนะคะทุกครั้งที่มา ตอนนี้ก็ออกมาจากสำนักงานประกันสังคมแล้วนะคะก็ ที่ต่อไปที่จะไปก็คือ อำเภอปากเกร็ดนะคะจังหวัดนนทบุรีนะคะ คือโปรแกรมนี้นี่คือมาแบบฉุกเฉินเลยมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเพิ่งมาตะกี้นี้จริงๆนี่แหละทำงาน แต่ละวันจะเป็นแบบนี้ตลอดคือบางทีแบบมันเป็นแผนที่ไม่ได้แพลนไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาอะไรประมาณนี้นะคะก็ไป เดินทางต่อ เฮ้ย ตอนนี้นะคะก็ออกมาจากปากเกร็ดแล้วนะคะก็ ที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือ แบงก์กรุงศรีนะคะก็เพื่อที่จะ นำส่งเงินประกันสังคมประจำเดือนนั่นเองนะคะก็ ตอนนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมก็ให้เราจ่ายเงินนะคะผ่านทางแบงก์ซึ่งก็สามารถจ่ายด้วยกันได้3แบงก์ด้วยกันก็คือแบงก์กรุงไทยแบงก์กรุงศรีแล้วก็ แบงก์ธนชาตินะคะก็ตอนนี้ทางสำนักงานประกันสังคมไม่รับชำระแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาแบงก์จ่ายประกันสังคมกันก่อน นี่ถึงแล้วนะคะก็ ในปั๊มปตท.สาขานี้นะคะก็มีแบงก์กรุงศรีด้วยเลี้ยวเข้าไปเลยนะ
ก็ตอนนี้ก็จ่ายประกันสังคมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องแวะหาที่นั่งทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีงานด่วนเข้ามานะ ก็เลยต้องแวะ หาที่นั่งทำงานนอกสถานที่นิดหนึ่ง ปึ๊บนี่นะคะ ก็เนี่ยก็คือแต่ละวันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดแบบบางทีงานเข้ามาแบบว่าไม่ได้แผนเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องหา ที่นั่งทำงานระหว่างทางอะนะคะ ก็ ขอไปทำงาน ด่วนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะได้ เดินทางต่อ จะเป็นที่สุดท้ายละ ทั้งวัน นะ ขอไปทำงานต่อแป๊บนึง
เฮ้ยก็วันนี้นะคะก็เดินทางมาถึงที่สุดท้ายแล้ว งานของวันนี้นะคะ ก็ จบที่ คลองสามนะคะคลองสามคลองหลวงนั่นเองนะคะก็ มาถึงโรงงานลูกค้าแล้วนะคะก็ วันนี้ จบกันที่นี่ดูสิปากซีดไปหมดเลยวันทั้งวัน นะก็ วันนี้ก็แค่นี้แหละนะคะก็เดี๋ยว อันเนี้ยคือที่สุดท้ายแต่เดี๋ยว ตอนกลางคืน เนี่ยเดี๋ยวคือกลับไปเนี่ยก็จะต้องกลับไป ยื่นภาษี พอมูลค่าเพิ่มทางอินเทอร์เน็ตอีกนะคะก็นี่แหละก็จะเป็นจ็อบงานของวันนี้ทั้งวันนะคะ ก็นี่เลยวันหนึ่ง ภายใน1วันดาวก็จะแบบ นี่แหละคือส่วนใหญ่ก็จะเดินทางเสียมากกว่านะคะ วันไหนที่ออกก็คือจะออกทั้งวันเลยแบบนี้ไม่ได้
ห้องแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะหลังจากที่ไปตลอนทัวร์มาทั้งวันนะคะ แต่ว่า อยากจะบอกว่าวันนี้งานยังไม่เสร็จ วันนี้จะมาจบด้วยหน้าจออันนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มทางออนไลน์วันสุดท้ายนะคะ ก็ หน้าที่ สุดท้ายของดาวในวันนี้ก็คือยื่นภาษี ให้เสร็จก่อน4 ทุ่มนั่นเองนะคะ ก็ต้องขอตัวรีบไปยื่นภาษีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ และใครอยากจะติดตามนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คือกดติดตามดาวเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะว่าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่วันนี้ขอตัวไปส่งภาษีก่อนนะ บ๊ายบาย